นะคะกำลัง
นะฮะ
จับรางวัล
โอ้โห
ส่งไปอังกฤษเหรอ กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบนะครับนะเดี๋ยวทีมงานไปหลังไมค์ด้วยเด้อนะครับ
นะส่งด้วยนะ
และรางวัลที่กระเป๋าสตางค์อีกหนึ่งใบได้แก่
คุณชนลดา ดวงประสาท
ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผมดวงปราสาท
นะครับ
มาทีนี้
นะคะ
ของยูทูบเบอร์
ป้านะคะ
รางวัลแรกนะครับ รางวัลแรก รางวัลแรกแว่นตานะครับ เช่นเดียวกัน
ใครอยากได้ยกมือ
ยกมือ มี
กัปตันมันยกเด้ออารมณ์
ครับมีคนใส่เสื้อแมนยูคนหนึ่งไม่ยกครับลุง
ไหนครับ
ดู
แมนยูไม่ยก
โทรศัพท์
ยกแต่โทรศัพท์
นี่
อ๋อ
สายใยผมจะช่วยลุ้นค่ะขอบคุณ
เออตอนนี้ยกครึ่งเดียว
นะคะ
เสมอไม่เฮเลยนะ
ได้แก่แว่นตาจากอิตาลีได้แก่
ที่ยืนข้างลุงเอา
ลงด้วยกกอกกันลุง
ลงด้วยกกอกครับ
ลงท้ายด้วยกกอกกันลุง
ตอนนี้ไม่อยู่กับเราแล้วครับ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวนะ
อ๋ออยู่
ใครเอ่ยใครเอ่ย
ลงท้ายด้วยกกอก
ปานกกอก
ปานกกอกเหรอ
ใครลงท้ายด้วยกกอกคำใจกกอกคำใจไม่ได้
มาไม่ได้กกอกครับ
อ๋อไม่มีครับผมลุงจิมมี่กกอกไม่ใช่ครับลุงจิมมี่เรื่องจริงผมจำชื่อช่องได้ โจ้กกอกเหรอมั่นใจเหรอ นี่นะใช่ไหมลุงใช่ไหมฮะโจ้กกอก ได้รับแว่นตานะครับ ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลย
ใส่เลย
รอแน่
มา
แว่นตาดำ
โอ้ รอเลยครับรอมา หันไปทางนู้นก่อนให้ FC ดูก่อน สัมภาษณ์นิดนึงสัมภาษณ์นิดนึง
ขอบคุณ FC
ขอบคุณครับ FC ท่านนะครับขอบคุณครับผมที่สนับสนุนสินค้าให้ครับผม
พูดไปเอาไมค์ออกจากปากบอกได้อมได้อมเลยไมค์ เดี๋ยวตอบมันป้าจันหอมเนี่ยไมค์เล็ก
ให้เขาขายผลิตภัณฑ์เลียหน่อย
ขายของ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ขายยังไงแล้วขายของได้ยอดเยอะ
เอาไม้ใกล้ๆปากหน่อยลูก
เดี๋ยวฟังนะครับผมซาบัดดี้ฟีดอุตสาบัดดี้เข้มข้นนะครับ
ผม
อุตสาบัดดี้เข้มข้น UFO อุตสาบัดดี้เข้มข้นนะครับอย่าลืมผลิตภัณฑ์ลีอาคอฟฟี่ลีอาพีพีสกินซีบัตทอนนะครับผม ดูแลรูปร่างดีอย่าลืมผลิตภัณฑ์ลีอากาแฟลีอาคอฟฟี่ลีอาด้วยนะครับ
เขาเป็นตัวแทนผู้เชี่ยวชาญนะครับ <laughs>
เป็นไงครับมี UFO ด้วย
ไม่ครับแต่ผู้ฟังเนี่ย
มี UFO ด้วย
ต้องเข้าใจด้วยนะ
นี่ถึงว่าขายถึงต่างนู่นน่ะต่าง
อันนี้เดี๋ยวทีมงานครับ
มีลูกค้าถึงต่างดาวขาย UFO ด้วย
เช็คออเดอร์เจ้ากอกๆครับมีจากต่างดาวด้วยนะครับเรามีทีมส่งไหม
ถึงว่านะลูกค้า ไปไกลละโจ้ได้โจ้นะครับ มี UFO ด้วย
รางวัลต่อไปเสื้อเรียริปโป
นะคะ
หนึ่งตัว ของยูทูบเบอร์ สวยๆเปลี่ยนไซส์ได้นะครับเปลี่ยนไซส์ได้
ใครอยากได้ยกมือ ไม่ต้องเหนื่อยครับช่วยกันทำมาหากินนะ
เสื้อลี
อันนี้ยังไม่ดู
อยากใส่
อันนี้ยังไม่ดูเดี๋ยว
ยังไม่ดูได้
อันนี้เลือกไซส์ได้ใช่ไหมครับ
ครับเลือกได้ครับผม
เดี๋ยวเดาก่อนว่าใครจะได้สีเขียวใครเขียนใส่กระดาษสีเขียวโอ้นี่นึกเขียนเอง นึกว่าให้เขาเขียน
แค่เราลุ้นแค่ว่าเขาไม่เขียน
ผมว่าคนนี้ให้สละมันเดอะได้ของไปเยอะแล้ว
นี่
ได้เยอะกว่าเพื่อนวันนี้นะ
เน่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 
สละไม่สละ
นี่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 
ไม่ได้ของเยอะเนี่ยมาข้างหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนี่
นี่
โอ้โห โอ้
แหมโชคดีทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ครับผม ผู้ที่ได้รับรางวัลเสื้อเลียลิปโป ลุงจอมอลจอ จิมมี่เรื่องจริงมาแล้วจ้า
วันนี้ไม่มีใครได้รางวัลกับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์มีแต่ลุงจิมได้คนเดียว
เลย เฮ้ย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 เอ้า
ไม่ใช่หรอกครับ
ไม่เสื้อนะให้ผม
ครับ
อันนี้เอาไป
ลุงเอาไป
อันนั้นแหละครับ
ครับผม
ได้
พอดีไหม
โอ้ยตัวเล็กกว่าผมอีก
เอ็มเลือกให้รางวัลต่อไปนะครับกระเป๋าเป้มา
มาจับรางวัล
เยอะมาก
กระเป๋าเป้หนึ่งใบนะครับกระเป๋าเป้หนึ่งใบ
ใครอยากได้ยก
กระเป๋าใบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ใส่ข้าวเหนียวได้หลายหวดนะครับ ใส่ เกี่ยวกันไหม
จะใส่ไปไหน
เกี่ยวไหมเนี่ย
จบนะครับเป็นกระเป๋าให้พี่ๆยูทูบเบอร์
ใครอยากได้บอลลำคู่ขวัญอยากได้ ยกจนเมื่อยจักรเลแล้วยังไม่ได้
นะคะน้อยนะคะ
โอ้
โอ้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 
คนที่เคยได้กระเป๋าเดินทาง เฮ้ยผมจับแต่ทำไมมันเหมือนรู้กันน่ะนะสละเลยเนาะ ทำงานกับผมทุกวันอ่ะเหมือนรู้กันน่ะ พี่ชัยชาแนลนะครับ
เชิญรับกระเป๋าสะพาย กระเป๋าเป้นะครับ
พี่สละใช่ไหมที่มาเนี่ย เอาสีอะไรพี่
เลือกสีไหมเลือกสีไหม มีเขียวชมพู
โอเคอ่ะ
เออ
ครับเอาไปด้วยพี่ถ้าจับแล้วเอาไปด้วยพี่เอาไปด้วยเอาไปด้วย
เออรางวัลต่อไปกระเป๋าสตางค์สองใบ
ครับ
แบตไม่หมดมาสั่นโอเค กระเป๋าสตางค์สองใบครับสองใบจบครับ
อ่ะปู่ถือตัวนี้ปู่เอาตัวนั้นมาปู่นั่นแหละโอ๊ยค่าโควิดยังเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
รางวัลกระเป๋าสตางค์สองใบครับ ให้พี่ๆยูทูบเบอร์
ใครอยากได้ ยกมือ
ตัวอยากได้ตัวอยากได้
มีแต่ลุงแต่ป้าเลยมันทำไมอันนั้นมีแต่ลุงแต่ป้าได้เนี่ยอันน่ะผมบอกแล้วอ่ะทำไมน่ะ แกได้คนเดียวอ่ะ
แน่
สละเด้อลุงจิมเด้อ
ลุงผมว่าลุงเอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้เลยครับผม
สงสัยมีลูกเขาเรียกมี FC สั่งเยอะนะครับทำให้ลุงจิมมีสิทธิ์เยอะนะครับ
อีกแล้ว
นะตอนนี้ลุงจิมมีอยู่ 13 สิทธิ์ครับลุง
จิมลุงจิมอย่าเพิ่งออกมา ยกสละสิทธิ์ตรงนู้นให้คนอื่นเขาได้บ้าง
เออ เฮ้ย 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 เฮ้ยเอามา
ครับ
กระเป๋าสตางค์หนึ่งใบ
ผมเริ่มจะ
ส่งต่อให้ใครครับลุง
ผมเริ่มจะไม่พอใจแล้วลุงจิมได้เยอะ
ให้เอาไปรางวัลน้อยๆนะ
ก็อ่ะลุงจกเอาคนอื่นบ้างคนนั้นไม่ต้องเอาละเดี๋ยวเราเปิดมาเป็นชื่อลุงจิมเราเอาซ่อนใส่กระเป๋า
ครับ
เดี๋ยวต้องไม่ต้องประกาศ
แน่กลับหัวอีกแล้ว
ทีมงานนะบอกให้ฟังอีกนะ
กลับหัวอีกแล้ว
เออเขียนกลับหัวไปเยอะ
อ้าวรู้ตัวรู้ตัว กลับหัวอีกแล้วกัปตันดัมซิ่ง
คนเก่าคนเดิมพี่น้อง
ครับ
นะครับ <laughs> รับป้ายชื่อไป เออ นะครับ เหลืออะไรอีก หมดแล้วเนาะ หมดล็อตแล้วใช่ไหมเอามายาวๆอยากได้ อยากแจกอยากแจก กระเป๋าเป้
อย่าลืมนะครับ รางวัลทองคำน่ะ ที่ยังนิ่งอยู่นะน่าจะได้ทองคำนะครับ
เมนความขอเสียงคำว่าเมนความเมื่อกี้อีกรอบ
ใช่ค่ะ อยากได้ทองคำค่ะ
เอาภาษาเดียวกันเมื่อกี้
แมนความ
แมนความค่ะจะได้รางวัลทองคำ
นี่ เสียงในฟิล์มนะครับ
ภาษาผู้ไทยเลย
ให้ YouTube สองใบนี้
โอ้
ถ้าเจอลุงจิมเรา
อันนี้กระเป๋าใบนี้นะครับ ฝังเพชร
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ มีช่องเสียบ USB นะครับ
อ๋อ
นะใส่ power bank นะครับ แล้วก็ นี่มีสายมาให้ด้วย เหมาะกับพี่ๆยูทูบเบอร์เป็นอย่างยิ่งนะครับ
แล้วก็สอดออกมาข้างนอกนี้
ครับผม
อ๋อที่เสียบเหรอ
นี่เราเขาถามหาว่าทำยังไงอันนี้กระเป๋านี่นะ ขอบคุณค่ะนะคะทุกคนขอบคุณค่ะ
มามีอยู่สองรางวัล
ใครอยากได้
ใครยังไม่มีกระเป๋าเดี๋ยวเรียงก่อนเรียงก่อน
ให้ YouTube หรือ
YouTube ครับผม YouTube สองรางวัล นี่นะครับ
เอาใครอยากได้กระเป๋าใบนี้ยกมือ เสือบอกกูไม่เอาแล้ว
พี่เสือบอกว่ายกแบบนี้มันไม่ได้พี่เสือแก้เคล็ดด้วยวิธีนี้
ถ้าเกิดว่าเป็นเสือเนี่ยสละสิทธิ์นะ
เปิดมาเป็นเสือซะละ ลงท้ายด้วย